สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่สีลมคอมเพล็กซ์นะครับสีลมคอมเพล็กซ์ก็จะอยู่ที่สีลมเนาะถนนสีลมนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนช่วงประมาณทุ่ม 45 นาทีนะครับแต่ว่าฝนแบบมันตกแค่แบบเล็กๆน้อยๆเนาะอาจจะไม่ได้ตกหนักเนาะว่าจะไปเดินเล่น <laughs> คือรอฝนตกแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปเดินแบบว่าท่ามกลางฝนตกนะแต่ว่าเผอิญว่าฝนมันตกไม่หนักนะตกนิดนึงแล้วก็หยุดละ ก็น่าจะได้บรรยากาศประมาณนี้เลยทุกคนบรรยากาศแบบว่าฝนตกไปปรอยๆอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวไปเดินเล่นกันว่าแบบ บรรยากาศฝนตกไปปรอยเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศแบบทุ่ม 45คนก็กำลังทยอยกลับบ้านกันนะครับก็คือทั้งชาวไทยแล้วก็ ชาวต่างชาติ ให้ดูบรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวไปเดินเล่นก่อนเนาะที่แรกว่าเราก็ว่าจะกลับบ้านเลยเนาะแต่ว่าพอดีมีฝนตกมานิดนึงนะก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวพาไปเดินเล่นดีกว่า เผื่อว่ามีอะไรน่าสนใจ นี่ไปเดินทางนี้เดินทางนี้ โอ้ เนี่ยก็คือมันมีแบบตกนิดหน่อยอยู่นะเพราะว่ามันมีไอเนี่ยเห็นไหม มันมีเป็นแบบ เป็น น้ำเดี๋ยวลองเดินดูด้านล่างก่อน อุ้ยเหมือนจะจอมแจมอยู่ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวเดินไปทางนี้เดินไปทางนี้ เนี่ยเดินยาวๆไปนี่เลย แต่มันหยุดตกไปแล้วอะ ไม่หนุกเลยหยุดตกไปแล้ว สีลม คือสีลมนี่เราแบบว่ามาบ่อยๆเนาะเพราะว่าเราก็จะมา นั่งเล่นสีลมคอมเพล็กซ์บ้างมาแบบว่า เดินเล่นแถวนี้บ้างเพราะว่าสีลมก็คือ อยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะครับอันนี้อ๋อรถนักท่องเที่ยว นี่ทางลงรถไฟฟ้า BTS นะครับ เห็นไหม ก็คือคนเขาก็จะแบบว่าเดินทางกลับกันเนาะ นี่ อันนี้คือทางขึ้นทางลงรถไฟฟ้าศาลาแดงนะครับ BTS ศาลาแดงนะครับ ไปเดี๋ยวลองเดินดู ร้านค้านู่น ให้ดูฝั่งตรงข้ามนะเพราะว่าเราจะไม่ได้เข้าไปด้านในเนาะอันนี้คือซอยธนิยะนะครับหรือว่าถนนธนิยะก็จะมีแบบว่าร้านอาหารถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้นะกลางคืนก็ มีร้านอาหารญี่ปุ่นนั่นแหละ <laughs> แบบว่าในซอยก็แบบเยอะแยะเลยนะ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ โอ้ร้านนี้ เดินเล่นๆก่อนกลับนะครับคือ รอให้ฝนตกแรงๆเขาก็ไม่ตกแรงอ่ะ ตกแบบนิดหน่อยแล้วก็หยุดละสีลมซอย1นะครับ เดินเล่นๆเนาะ ไปดูบรรยากาศกัน นี่คือแบบว่ากรุงเทพมหานครนะครับ เป็นย่านหนึ่งในกรุงเทพมหานครแล้วกันเนาะ นี่ตรงนี้เวลาที่เราแบบว่ามาถ่ายทุกคนจะชอบตรงบริเวณนี้กันมากเลยทุกคนบอกว่าสวยอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าสาเหตุเพราะว่าที่แบบตรงนี้มันสวยแล้วมันดูแบบกว้างขวางจริงๆแล้วอ่ะ เขาเรียกอะไรทาง ที่เป็นแบบ ฟุตบาทหรือว่าทางเดินเท้าเนี่ยมันไม่กว้างเท่าไหร่นะแต่ที่มันดูกว้างเพราะว่ามันจะมีพื้นที่ของทางห้างเขาออกมาด้วยแล้วทางห้างเขาก็คือทำให้พื้นเนี่ยเสมอกับฟุตบาทนะครับมันก็เลยทำให้แบบว่าจากฟุตบาทจากริมถนนเนี่ยยาวเข้าไปคือมันจะเป็นพื้นที่กว้าง เสมือนว่าฟุตบาทกว้างแต่จริงๆแล้วฟุตบาทก็เท่าๆกับที่เราเดินมาเนาะแต่ว่าตอนนี้คือเนี่ยเห็นไหมเขาทำแบบดีนะ อันนี้คือ ทางไปมีฟู้ดแลนด์ด้านในด้วยนะครับคาเฟ่ก็เยอะอยู่ บันไดทางขึ้นแต่ก่อนบันไดทางขึ้นจะอยู่ตรงฟุตบาท ตอนนี้เขาก็รื้อแล้วก็ให้ขึ้นทางเดียวกันกับไปห้างนะครับก็คือบันไดเลื่อนขึ้นลงแล้วก็เดินเข้าไปที่รถไฟฟ้าศาลาแดงนะครับ บรรยากาศแต่ว่าเราจะไม่ได้เดินไปเยอะเยอะแยะเหมือนทุกครั้งเนาะ คือแบบว่าแค่พาดูเล็กน้อยนะครับ สาย76ผ่านเราไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอยู่แถวนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินย้อนกลับนะครับ ให้ดูบรรยากาศแบบเล็กๆน้อยๆพอ เดี๋ยวฝั่งด้านนู้นมีแมคโดนัลล์ สาย77เซ็นทรัลพระราม3นะครับเนี่ยใครจะไปเซ็นทรัลพระราม3ก็มีสาย77นะรู้สึกว่าจะผ่าน อันนี้ด้วย77จตุจักรนะ ก็จะมีแบบผ่านด้น ร้านอาหารร้านอะไรเยอะแยะมากมายเลยทุกคน ฝนตกอ่ะตกลงมาอีกสักนิดนึงทีครับ <laughs> ขอ feel แบบสักนิดสักหน่อย นี่ อันนี้พระสยามเทวาธิราชนะครับ พระสยามเทวาธิราชมหาเทวานะครับอยู่บริเวณด้านหน้าห้างพาร์คสีลมนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแบบบรรยากาศของพาร์คสีลมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่ม50 นาทีนะครับ เกือบ2 ทุ่มละ บรรยากาศแบบว่าร้านค้าร้านอาหารอะไรก็เริ่มแบบขายเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเมื่อสักครู่ฝนตกไปนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็คือเริ่ม เก็บผ้าเก็บ อะไรต่างๆผ้าคลุมเพื่อขายสินค้าปกติแล้ว นะครับ อันนี้ก็ยังถ้าเราเดินไปตรงนู้นก็จะมีเป็นว่าแบบตลาด ซอยพัดพงอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าให้ดูประมาณนี้นะเพราะว่ามันก็จะคล้ายๆกับทุกครั้งที่เราเดินนะเพราะว่าแบบเราพาเดินไปหลายรอบแล้วตรงฝั่งด้านนู้นก็จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็จะมีแบบ ส่วนมากอ่ะที่จะมีร้านค้าเยอะๆก็จะอยู่แถวๆโซนเนี้ยโซนที่แบบว่าอยู่แถวใกล้ๆกับรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า ร้านค้าอะไรเยอะพอสมควร แต่ว่าจริงๆเราข้ามถนนไปฝั่งนั้นแล้วก็เดินย้อนกลับไปได้นะโอเคโอเคเดี๋ยวข้ามไปตรงนี้หน่อยหนึ่งเนี่ยข้างหน้าเนี่ยที่เขาข้ามถนนกันเดี๋ยวเราค่อยบอกว่าไปดูว่าจะยังไง เดี๋ยวรอก่อนนะ คือตอนนี้เอาจริงๆอ่ะฝนมันก็ไม่ได้ตกแบบเยอะแล้วนะก็คือสามารถที่จะ เดินได้ มันก็จะแบบหยดนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้คือถนนคอนแวนต์นะครับเข้าไปด้านในเมื่อสักครู่นี่เดี๋ยวข้ามตรงนี้เลยเพราะว่าด้านหน้ามันจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ ตอนกลางคืนนะ ส่วนมากแถวนี้เขาจะเป็นแบบตึกทำงานนะเป็นตึกแบบ อาคาร สำนักงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาข้ามตรงนี้ นี่เขาทำดีนะเขาทำแบบเป็นทางลาดเพื่อให้ รถเข้าได้เนี่ยโอเครถเมล์จอดให้แต่ว่ารถอย่างอื่นก็ไม่จอดไง <laughs> รถทั่วไปไม่ค่อยอยากจอดนะมีแต่รถเมล์อะไรที่จอดให้ อู้ นี่ร้านขายของนะฮะ เนี่ยเขาเริ่มขายของแล้วทุกคน เห็นนะ มีแบบว่าร้านขายของอันนี้คือที่เราผ่านมานะครับ เห็นไหม นี่ก็คือเป็นแบบ ถ้าสมมติว่าเราเจอ จริงๆอ่ะทางแบบนี้ดีนะเพราะว่าเกาะกลางอ่ะมันจะเป็นแบบทางลาดหมดเลยเดี๋ยวนี้คือ กรุงเทพมหานครเขาก็จะเริ่มพัฒนาอะไรที่มันเป็นแบบว่าทางเรียบหมดแล้วเนาะเพราะสมัยก่อนอ่ะมันจะมีแบบว่าสะพานลอยเยอะเดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นทางม้าลายแบบนี้แล้วก็ทางม้าลายก็คือทำเป็นทางเรียบทำเป็นทางอะไรเงี้ยคือที่คนสามารถแบบเดินได้ง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้ก็คือทำเป็นทางลาดลงไป ในตอนนี้สีลมซอย4นะครับ สีลมซอย4ด้านในก็คือร้านผับอะไรเยอะมากนะครับ เนี่ย คือเตรียมร่มมาเต็มที่เลยนะทุกคนวันนี้เตรียมร่มมาเพื่อที่จะบอกว่าถ้าฝนตกแบบว่าแรงๆอะไรเงี้ยเราก็จะ เดินตากฝนกันเลยทีเดียวทำ music เนี่ยแต่ว่า ไม่ตกตกอยู่ตกนิดนึง ไม่ถึงกับขนาดต้องใช้ร่ม ก็เลย อ่ะ ในแบบว่าบรรยากาศมันแบบได้อยู่นะ ก็เลยแบบพาเดินเดินนะ บรรยากาศพอได้อยู่ อันนี้แมคโดนัลล์นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดื่มไป drink ในแมคโดนัลล์ได้นะ 24 ชั่วโมงนะครับ มีร้านเสื้อผ้าแบบตั้งขายด้วย โอ้ ร้านค้า ฝั่งทางนี้ก็จะมี ร้านบริการ เรื่องของความสะดวกสบายอะไรเยอะอยู่นะ เดิน ยังกีลาเมียนนะครับ แล้วก็ดองกีดองกี พี่คนไทยก็คือเดินสูบบุหรี่พ่นควันแบบชิลมากเลยนะ <laughs> พี่คนไทยพี่คนไทย อ๋อ อันนี้คือทางขึ้นรถไฟฟ้า ประมาณนี้ เนี่ยจริงๆมันก็จะมีแบบประมาณนี้นะครับทุกคนดองดองดองกีอันนี้ก็เปิดแบบว่าอยู่ที่ ถนนเนี่ยธนิยะนะครับ ดอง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 กีดองดองดองกี นี่คือถนนธนิยะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศ โดยรวม อันนี้คือที่เราเดินเล่นส่วนมากซันเวลาแบบซันพามาเดินเล่นซันจะพาเดินเล่นแถวรถไฟฟ้าเพราะว่ามันจะมีแบบว่าจุดสถานที่ท่องเที่ยวก็คือวนๆรถไฟฟ้าอยู่แถวๆนี้นะครับถ้าแบบว่าใครมาก็คือสามารถที่จะแบบมาเดินเล่นมาเดินอะไรเงี้ยได้แถวๆนี้นะฮะด้านในก็คือจะมีร้านขายของนู้นด้านนู้นเห็นไหม เขาจะแบบว่ามีของขายแบบเยอะแยะด้านในคือ ถนนธนิยะเขาจะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับถ้าใครบอกว่าชอบอาหารญี่ปุ่นชอบแนวญี่ปุ่นก็มาที่ถนนธนิยะนี้ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแบบ บรรยากาศถนนเนาะ มีแบบเยอะแยะมากมาย ดองกิก็เลยอยู่ด้านหน้าเลยจบๆนะครับ เนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปด้านในนู้นนะมันจะไปทะลุอีกซอยหนึ่งฝั่งนู้นก็คือของขายเยอะเหมือนกัน ไปลองเดินลองเดิน แต่ว่า เราเดินไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นตรงบันไดนี้แหละเพราะว่าฝั่งทางนู้นมันจะเป็นแบบ เป็นร้านผับร้านบาร์ร้านอะไรเงี้ยเนาะ เสื้อผ้า นี่เดี๋ยวขึ้นนี้แล้วก็ไปสกายวอล์กแล้วกันเนาะ เพราะว่าฝั่งด้านนี้อาจจะไม่สะดวกในการถ่ายทำเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันจะเป็นแบบ ร้านเกี่ยวกับ ผับบาร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ สวยดี โอ้ บรรยากาศของ สีลมจะได้ฝนไม่ตก ฝนตกแต่มันตกนิดเดียว เนี่ยยาวๆไปตรงนู้น ถ้าใครแบบว่ามาท่องเที่ยวก็ลองแวะมาได้นะครับที่ สีลม เดี๋ยวเราข้ามไปลงฝั่งนู้นแล้วก็ เดินกลับทางด้านนู้นดีกว่าเนาะ โอ้โห แล้วคือทางขึ้นคือ ด้านหน้าของเราก็คือสีลมคอมเพล็กซ์นะครับเราก็มาเดินอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่าฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดที่ ขายของ อะไรต่างๆปกตินะ ฝั่งด้านนั้นเขาจะเป็นว่าพวกสปาเป็น นวดเป็นผับบาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ไปเดินฝั่งทางนั้นเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มาเดินฝั่งทางนี้แทน เพราะว่า รถไฟฟ้าเขาก็ลงฝั่งทางนี้ก็เลยมาด้านนี้นะครับ ดูบรรยากาศ คือถ้าสมมุติว่าฝนไม่ตก คนก็จะเยอะอยู่แต่วันนี้ฝนตก คนก็อาจจะน้อยด้านนู้นก็จะมี Texas Chicken Burger King นะฮะ ร้าน โอ้ร้านข้าวราดแกง ตอนนี้คือ 2 ทุ่มก็อาจจะเงียบๆเหงาๆหน่อย <laughs> ร้าน pet shop เนี่ย เห็นไหม เราจะทำ โหเนี่ยด้านนู้นเป็นร้านเป็นผับนะครับ เนี่ยหรือว่าใครจะเดินบนสกายวอล์กก็ได้สกายวอล์กก็มี สูงๆด้านบน เดินต่อ ต้องเดินข้างในนะเนี่ย เดินข้างนอกเปียกๆหน่อยๆ 2 ทุ่ม ตอนนี้อยู่ที่ถนนสารแดงนะครับ คือ ด้านขวาของเรานะครับคือถนนสารแดง ด้านขวา 504 ก็ผ่าน รถเมล์ เนี่ยก็คืออาจจะเห็นบรรยากาศแบบว่า คนกลางร่มเดินอะไรเงี้ยแต่ว่าฝนมันไม่เยอะนะครับฝนมันแบบ คือมันตกบึ้มไปทีนึงแล้วมันก็หยุดแล้วก็แบบว่าเริ่มปอแปะปอแปะ นี่คือร้านวัดสัน วัดสันก็มีอยู่ใกล้ๆกับ MRT เลย หนูด้านนู้นก็เป็น ห้างนะครับ มีของขายของกิน บางร้านก็เปิด 24 ชั่วโมงสีลมเอจนะครับ เส้นเหลืองๆนี่คือทางเดินของผู้พิการทางสายตานะครับ เดี๋ยวขอเดินดูอ่ะ <laughs> นี่ถึงแล้วรถไฟฟ้า MRT สายสีลมนะครับ อุ้ยเดี๋ยวเราลงรถไฟฟ้าใต้ดินตรงนี้แหละแล้วก็กลับ สีลม ถนนสีลม รถไฟฟ้ามา ถ้าทางที่ตรงไปด้านหน้านี่คือไปสามย่านได้นะครับไป MRT สามย่านนะครับไปแบบวัดหัวลำโพงไปสามย่านมิตรทาวน์อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าตรงไปตรงนี้ อันนี้คือเข้าในเมืองนะไปสยามเนาะ บรรยากาศแบบ ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวฉันก็จะกลับแล้วเพราะว่าฝนไม่น่าจะตกแล้วอะแล้วก็2 ทุ่มแล้วด้วยถ้าแบบตกมาก็ขี้เกียจเดินแล้ว <laughs> ขี้เกียจจะเดินแล้ว เดินทางกลับบ้านนะคะ